อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาหาพระนะคะ พระเครื่องหลวงพ่อกวยกันที่ต่างจังหวัดกันเลย วันนี้มาที่เดิมบางนางบวช
อากาศดีนะ
ฝนก็กำลังมาครึ้มๆเลยอากาศ นี่ระหว่างทางเราก็มาเจอน้องแพะด้วยนะคะ
แม่
น่ารักจริงๆเลยอ่ะ
เลี้ยง ดูดิ
บรรยากาศแบบริมทุ่ง
ตัวน่ารัก
อากาศดีดีอยู่นี้
แถวบ้านเลยนะ
อืม
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไร
เรามาถึงแล้วนะคะ
อยู่
บ้านนี้ที่บอกว่ามีหลวงพ่อกวยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะว่า
เดี๋ยวเราไปดูเนาะ
ภายในจะมีหลวงพ่อกวยกี่องค์ มีองค์ไหนรุ่นไหนบ้างจะได้ซื้อขายกันหรือเปล่า
คุณพ่อคุณแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ
คิดไปเลี้ยงควายนะ
แม่สวัสดี
มันโซ่นเลย
ร่มรื่นดีนะครับ
ไอ้เสืออยู่ทางโน้นนะมั้งริมริมมันเดี๋ยวไอ้เสือมามันยุ่ง
เอาไว้ในคอกแล้ว
ค่ะเดี๋ยวแม่นั่งด้วยกันเลยค่ะ ดูซิว่ามีองค์ไหนบ้างนะ
ส่งองค์กันนี้แม่จะมิด
อ๋ออันนี้ของแม่เลยเนาะ
จ้ะก็เขาเขาไปปิดทองมาก็
พ่อไปปิดทองมาตั้งแต่ปี
ปีที่เขาฟังลูกนิมิตเนี่ย
อืมปีสองหนึ่งพ่อไปที่วัดเองเลยเหรอคะ
ที่วัดเองไอ้มิตรยังไม่เกิดเลย
ไปรับมา อ่าฮะโอ้โหไปรับเองที่วัด
ตั้งแต่มีตั้งแต่คนหกลี้ยังเพิ่งนั่งหน้ารถได้
อือหือ
ถ้าแม่ไม่เดือดร้อนแล้วก็แม่ก็จะเอาไว้
องค์นี้เหมือนฝากใครไว้วะ
อืม
อันนี้ไปเปล่าวะไม่
ตอนนั้น
ไอ้มิตรยังไม่เกิด
ได้ไป
ตอนนั้นคุณพ่อเช่ามาเหรียญละเท่าไหร่ครับ
เกิดแล้ว
ยังไอ้มิตรตัวเล็ก
ไม่ใช่เหรอ
ไอ้มิตรยังเกิดที่ไหน
เช่าจากวัดมาเหรียญละเท่าไหร่สมัยนะ
ไม่กี่บาทวะ
ก็
อ่า
สมัยนั้นไม่แพงหรอก
ค่ะ
เราก็มานั่นเลยตอนนั้น
แล้วแล้ว องค์นี้มันของเปล่าไว้ซะเยอะ
ใช่ ข้างหลังก็จะโดนน้ำโดนเหงื่ออะไรเงี้ยเนาะ
ก็
ที่ไปเที่ยวมั้งมันแบบจะถอดก็กลัวหายอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ อาบน้ำทั้งคอไปงั้นนะ
แล้วมีหลังยันอีก
ก็นอนโรงแรมเดียวกันห้องหนึ่งสามคนเงี้ย
ไปรอละ
ตอนนั้น
ไปรอเช่าพระเหรอคะ
ไม่เขาไปเที่ยวเทศบาล
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
พาไปเที่ยว
<laughs>
เทศบาล พาเที่ยวภูเก็ตมั่ง
อ๋อ
ชะอำมั่งเชียงใหม่เชียงราย
อืมดีจัง
ไปจัดตอนนั้นเศรษฐกิจมันดี
อ๋อ
แล้วพ่อไปเช่ามาตอนนั้นอย่างละเหรียญเหรอครับ หรือว่าเช่ามามากกว่านี้ครับ
เท่านี้
มีแค่สองเหรียญนี่แหละ
อ๋อ
เอามักน้อย
สมัยนั้นสมัยนั้นพระที่วัดอะ
อ๋อ
ไม่แพงไม่ถูกเยอะ
วางแผงเยอะไหมฮะ
อ๋อ
ฟังลูกนิมิต
เราก็ไม่รู้ไง
แล้วพวกพระพระพวกเหล็กม่านพวกอะไรเงี้ยไม่ทันนะไม่ได้เอามานะ
พระเนื้อผงอะ
ร้านไม่เอาเอาแค่เนี้ย
เอา
เอาสององค์
เอาแค่สององค์เนี้ยบอก
อ๋อ
จริงๆถ้าเอาจริงๆถ้าเอารุ่นนี้มานะ
สองเนี่ย สองเนี่ย
ใน YouTube มันเป็นล้าน
โอ้ นู่นนู่นมีอีกองค์นึง
นี่ เก
เหรียญ
๋
พี่มิกจะบอกว่า
ถ้าได้เหรียญรุ่นนี้นะเหรียญละล้าน <laughs> เหรียญเนี้ย
ล้านสองนะดูพอดูอยู่
โอ้ พ่อน่าจะเอาองค์องค์รุ่นแรกมาเลยเนาะ
ก็แพง
แพงสมัยนั้น
สมัยนั้นก็ถือว่าแพงแล้วก็เลย้ไม่เอาเอาเนี่ยเอาแค่นี้
โอ ก็เลยเอาแค่สองเหรียญนี้
เออ
อืม
แล้วก็อยู่คู่มาตลอดเลยนะครับโอ้ดีจัง
ก็
ไม่เคยไปข้างในเลยใครมาถามก็ไม่เลยเพราะตอนนี้บอก
มาเยอะอันนะ
มีคนมาถาม
นะพี่น้องกันนะลูกเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
เยอะก็นะ ไม่เคยให้แล้ว
มาตีให้เงินอย่างนี้บอกเออไม่ได้ไม่ได้ เอาไว้เราไม่ได้เดือดร้อนนะ
อืม
วันนี้จะซื้อที่จ้ะ
ทีนี้นี่แล้วมันของไม่ได้ต้องเล่นของเก้
อืม
กลัวโดนโบ๊ะ เลยเฮ้ยของแท้ไม่ได้เลยเว้ย
สวยค่ะ
มีประสบการณ์นะ
แต่ว่า
พระดีนี่แบบแท้แบบว่าไม่ต้องไม่ต้องแกะกรอบเลยนะคะ
ครับ
ไม่ไม่ต้องพูดเรื่อง
ดูชัดเลยอ่ะ
ชัดเลย
เรื่องเรื่องเก๊ไม่ต้องพูด
คนแท้พระแท้
ใช่
แท้ก็
ดูชัดๆเลย
ถามลูกชายดูนี่เฮ้ยยังไงแม่เนาะไปตัดฟืนเขาถามโทนก็บอกแม่ไปเอาฟืนที่บ้านก็ไปก็คุยกับแม่เขาเนี่ยเขาบอกเหนื่อยก็นั่งพักนะ
อืม อ๋อ
มาอยู่นี่สบายลงหก
อืม
หกงาน
โล่งโปร่งสบายแล้วนี่แม่จะเอาเงินไปทำอะไรนะ
จะซื้อที่ตรงนี้นะลูก
จะไปซื้อที่ตรงนี้
จ้ะก็ทีนี้เรามีควายก็ไปเข้าที่เขาเขาเอารถกันทั้งๆไม่ใช่ที่เขาที่ของ
อ่า อ๋อ
ควายมันถูกยุ่งเหมือนกัน
เรา
อ่านี่แหละค่ะพระช่วยได้ถ้า
บางที
จะไหว้พระช่วยว่าเดี๋ยวไปหาให้ลูกมาดูมาช่วย
เกิดว่ามีปัญหาเนาะ เนี่ย หลวงพ่อกลวยเนี่ยช่วยได้
ทำบุญทำบุญวันนั้นแต่หลวงพ่อช่วยเราตลอดนะครับแบบ
ใช่หลวงพ่อช่วย
อืม
อืม
ยังบอกว่า
ยามอดยังไม่อดนะครับยามลำบากไม่ลำบาก
แล้วมีนะ มีแต่มิตรก็มีรุ่นใหม่ทั้งนั้นไอ้รุ่นที่เขาทำ
มี
ที่เขาเขาไปทันตลอด
ลูกศิษย์ อ่าลูกศิษย์
นั่นนี่นะ
ทุกเขาทำทุกปี
อ่า
ใช่
นี่พอ
แต่แต่สมัยที่พ่อไปอ่ะทันหลวงพ่อ
ทีนี้
จ้ะ
หลวงพ่อยังท่านยัง
ฐานวัดยังพังๆอยู่เลย
อืม
ยังแบบว่ายังมีชีวิตอยู่
วัดเปื่อยไม่ในเรื่องฝั่งนิมิตวัดไม้พังๆแล้วรุ่นพ่อเนี่ย
เดินตามมาเดินตามมา
อาจารย์อาจารย์มวลวัดเขาใหญ่อะบอกเฮ้ยไปศึกหลวงพ่อกวย บอกโอ้โหขี่รถเครื่องจีวรแดงไปไงล่ะเอาอาจารย์นี่แหละเราก็
<laughs>
เขาก็ดูวันดูเลิกให้บอกเออวันนี้ศึกไม่ได้พรุ่งนี้ค่อยศึก
อ๋อตอนนี้พ่อบวชเคยบวชทันหลวงพ่อกวยด้วยใช่ไหมฮะ
อืม ทาน
ให้ไปศึกกับหลวงพ่อกวย
อาจารย์มวลน่ะวัดเขาใหญ่อะอ่าจะบอกวันไปศึกหลวงพ่อกวยดี
ที่วัดเขาใหญ่อ่ะครับ
เราก็ฝังใจมาตั้งแต่นั้นน่ะตอนนี้ก็
นี่ไปงับประตูหลังเนี่ย
ทำนามาทำนากันเนี่ย
งับประตูหลังไม่เป็นตัวแล้วไม่ได้แล้ว
มี มัน มันปีปีไอ้เกิดไอ้มิตรแล้วมั้งหรือเกิดแล้วนะแต่ตัวมันยังเล็กอยู่
อืมตั้งแต่ปีไหน สองกว่าแล้วมั้ง
รู้สึกว่าจะฝากเขาไว้นะ
ยังไงไอ้มิตรไม่ได้ไปไปแต่ที่
ไปแต่กิ๊ก
อืม
แล้วรถมันแก้ต้องนี่ พอมันร้อนจะเอ
<laughs>
เอ๊ะกูจะทำไงวะเอาน้ำใส่ถุงพลาสติก
อ่า
แล้วก็ผูกไว้ไอ้รถล้นโกรนนั่นรถซื้อมา ซื้อมาแปดร้อยนี่ซื้อมาจากตลาดนั้นค่ะเบียนชัยนาท
น้องอยู่ในคอก
ค่ะ
น้องอยู่ในคอก
แล้วพอดีมีเพื่อนตำรวจอยู่ชัยนาทพอดี
อืม
เมื่อก่อนมันต่อกับตำรวจ
ค่ะ
เราก็เอ้ยไอ้ชัยไอ้ชัยก็คนหัวก่อนแน่ไอ้
ค่ะ
มึงต่อทะเบียนกูที่ไม่ต้องดู มึงไปไหนก็ไปไปเดี๋ยวมาเอา
อ่า
พ่อได้เข้าไปเจอหลวงพ่อกวยบ้างไหมครับได้เข้าไปคุยกับท่านไหม
ไม่เจอเลย
อืม
อ่า
ตอน ตอนงานนั้นนะ ก็มีรูปถ่ายมี มีเหรียญ มีพระสมเด็จมีอะไร
อุ้ย ถามเขาที่
มีเยอะเนาะ
มากมายเลยใช่ไหมครับ
ขายข้าวไปนะเงินมีแต่
ค่ะ
ก็ไม่เช่า
พ่อมันเป็นคนมักน้อย
อ่า
ตะวีบอกตะวันเช่าไปสิพระดีๆทั้งนั้นเลย
เงินมีขายข้าวไปไม่ใหม่
อ่า
ตะวันบอกเอาแค่นี้พอ
ก็เรียงว่าก็นี่เราก็กล้วยเราก็บอกงั้น
ถ้าตอนนั้นพ่อซื้อไว้ชุดใหญ่นะ
อ่า
โอ้โห
นั่นแหละโอ้
คุยไม่รู้เรื่องเลยนะครับวันเนี้ย
ต้องบอกว่าเอาแค่นี้พอแม่บอก
นั่นแหละ
เออ
ตอนนั้นนะแม่ก็ยังไม่ค่อยรักพระเท่าไหร่
อ่า
ทีนี้มาตอนหลังได้เห็นไม่ได้เลยชอบ
ชอบเลยนะ
ชอบพระ
มีประสบการณ์นะเนาะ
จ้ะชอบ
ก็เนี่ยบอกก็นี่ก็กล้วยนี่เขาก็ดู
อืม
อ๋อ
สามแสนห้า
อ๋อ
นานมาแล้วสิบกว่าปีใกล้ๆยี่สิบ
ค่ะ
อืม
ปีแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้พอดูในเนี้ยบอกว่าใครมี
เป็นล้านแล้ว
เป็นล้าน
ใช่
ขั้น
ว้าว
ขั้น ไม่ค่อยสวยกริปอะล้านหนึ่งถ้ากริปล้านสอง
เออ
เนี่ย
เหมือนถูกรางวัล
อ่า
จะบอก
ถ้าได้เหรียญรุ่นนี้นะเหรียญละล้าน
ว่า เออ
<laughs> เหรียญเนี้ย
ล้านสองนี่ไม่เล่น
แล้วพ่อไปศึกกับหลวงพ่อกวยนี่ก็ก็เห็นหลวงพ่อกวย
ฮะ
ไม่เห็น
ตอนแรกพ่อบวชอยู่แล้ว
อ๋อแค่ไปวัด
คือ คือบวชนะ ก่อนก่อนงานฝังนิมิตนะ
ค่ะ
บวชนะ อาจารย์ที่วัดเขาใหญ่นะพ่อเป็นคน
หลวงตาม้วน
ชายตลาด
ค่ะ
อาจารย์มองก็บอกไม่มึงท่านต้องไปศึกกับหลวงพ่อกวยศักดิ์สิทธิ์ดี
อืม
ทีนี้รถเครื่องเราก็ไม่มีมันต้องซ้อนรถรถเพื่อนไป
ค่ะ
บอกโอ้ สอนรถไปจีวรแดงหัวก็ไม่ต้องเอาฝุ่นบ้าเลยแต่ก่อนกินลูกลังทางนั้นบอกไหมฮะผมผมไม่ใช่คนเราไม่ใช่คนพิธีรีตองมากมายนะบอกเอาอาจารย์นี่เนี่ย
<laughs> ค่ะ
เขาก็กลางตำรา
อ๋อ
เขาก็บอกว่าเฮ้ยวันนี้ศึกไม่ได้หรอกไม่ดี
อืม
ต้องศึกพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ดี อ้าวดีก็ดีเราก็ไม่ว่ากันแค่วันเดียวพอจะไปทำงานเครื่องเศรษฐกิจอุตรดิตถ์
ค่ะ
ก็เลยเชื่ออาจารย์ไม่ได้ไปที่ไปนี่ไปงานฝังนิมิต
อ๋อ อ่า
ที่วัดนะ
อ่า เลยได้มาสองเหรียญ
มักน้อยก็แค่นั้น
มักน้อย
บอกก็นี่ก็กลวยจะเป็นไรล่ะ
<laughs> มักน้อยอะนะแล้วก็คิดว่าแค่เอามาคล้องซะไม่ได้คิดอะไร
แล้ว นะเขาก็ดู
ดูว่า
ทำไมไม่ซื้อเราตังค์เยอะ
บอกว่า
เออตังค์มีตั้งเยอะทำไมไม่ซื้อ
เราบอกว่าพอตีบเช่ามาเยอะๆ
ก็
อืม
ชอบพระนี่ก็ลง
ขายข้าวไปไม่ไม่ก็เรียกว่า
แล้วตะ ตะวีเอลีแล้วบอกตะวันแกมีตังค์นะแกเช่าไปเยอะๆ
อืม
นี่เขาไม่เอา
แต่วีเขาคนหันขาเขามาได้เมีย
โอ้ แม่บอกว่ามีตังค์ตั้งเยอะทำไมไม่เช่าเช่าเยอะๆเช่าเยอะ
ก็ก็ขายข้าวไป
ๆเออ
เมื่อก่อนนะเดือนสามเดือนสี่เนี่ย มันรอนวดกันช้า
มีเงิน มีเงินไปเลยอะเนาะ
อามีเงินไปก็ไปตั้งใจไปอู้ขี่รถไปหัวขาว ฝุ่นทางนั้น
คนเยอะไหมคะที่งานน่ะงานฝังลูกนิมิต
มันก็ไม่ถือว่าเยอะอย่างเดี๋ยวนี้หรอก
เออสมัยก่อนไม่ค่อยเยอะแต่ว่าก็แต่คนก็รู้จัก
แต่ก็คนคน
ก็ไป
เนาะ
ด้วยเส้นทางด้วยระยะทางที่ทุรกันดาร
กัน ทางก็ อ่า
อ๋อ
ลูกลังทั้งนั้น
เป็นทางดิน
ไม่ไม่ได้เจออย่างนี้ไม่
คนจะไปสมัยก่อนเราต้องอดทนนะ
ใช่ไกล
ต้องอดทน
ไม่ต้องเจอทั้งฝุ่นทั้ง
ไกลลูกรังฝุ่นไกล
โอ้
เป็นป่าเป็นดงด้วยนะฮะ
ก็ถือว่าไกลอยู่เนาะ
ไป
อืม
ประมาณ ใกล้ๆยี่สิบโลมั้ง
อืมประมาณนั้นนะคะ
มันก็ ก็
ออกเขาใหญ่ไป
ก็ไป วังกุลา
วังกุลานู่นน่ะออก
ไปสามเอกไปอะไรนู่นน่ะแล้วก็
อ่า เลาะไปทางเส้นหลังเขาใหญ่นะฮะ
อ่าแล้วก็ย้อนขึ้นเหนือไปเนี่ย
ไปทาง วัดหนองอีดุกไปโผล่ทางนั้น
อ่าไปนั่นเนี่ย
แต่นี่แม่ว่าเท่าไหร่อะคะสององค์นี้
ก็หนูลง
อ่ะ หนูก็ไม่รู้ว่าแม่ต้องใช้เงินเท่าไหร่
บนนั้นเขาบอกมาแกมีองค์นะจะเอาที่แกไม่ให้เขานะ
อ่าลองพูดมาก็ได้
ผมบอกว่าสามแสน
Oh my god.
เดี๋ยวกูยังไม่เดือดร้อน
สององค์สามแสน หากท่านใดมีพระเครื่องหรือต้องการซื้อขายแลกเปลี่ยนติดต่อได้ที่ช่องทางนี้นะคะ